สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ต้มขมนะครับ ผมวันนี้จะใช้เป็นส่วนเนื้อนะครับ ไม่ได้ใช้ ในส่วนของเครื่องในนะครับ ผมก็จะเลือก เนื้อส่วนที่มัน ค่อนข้างที่จะติดมัน นะครับ ผม ก็จะนำมาทำเป็นเมนูต้มขมนะครับ เป็นเมนูอีสานเอาไว้ซดน้ำ ร้อนๆนะครับ ผม หั่นเนื้อเป็นชิ้นตามความต้องการได้เลยครับ ผมจากนั้นก็พักไว้ เปิดเตาตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อนไฟแรงนะฮะ จากนั้นก็ใส่เป็นตัว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ผมลงไปเลยนะครับ แล้ว จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อย ตามด้วย ผงชูรสสักเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมอูมามินะฮะ จากนั้นก็ปิดฝานะครับผม เมื่อน้ำของเราเริ่มเดือดได้ที่เนี่ยเราก็คนส่วนผสมเนี่ย ให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะใส่เป็นตัวเนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นนะครับผม ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัว เพี้ยวัวขมนะครับผมวันนี้เขาก็ไปซื้อเนื้อมาเขาก็จะแถมให้นะครับผม ถ้าใครชอบความขมมากนี่ก็ใส่ดีวัวเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ เราก็จะใส่ลงไปทั้งตัวชิ้นมันเลยนะครับผม จากนั้นก็ใช้ไฟกลางนะครับผมเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆใช้เวลาตุ๋นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับ กว่าเนื้อของเราเนี่ยจะเปื่อยดีนะฮะ ก็ค่อยๆชิมดูนะครับว่ามันเปื่อยหรือยัง ถ้าเปื่อยได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาใส่ ถ้วยไว้เลยนะครับผม อันนี้ผมใช้เวลา ต้มหรือว่าตุ๋นไฟกลางเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับ จากนั้นก็ตักแยกมาใส่ถ้วยไว้เลยนะครับ นี่นะครับผมจากนั้นเราก็จะนำมาปรุงรสชาติตามความชอบได้เลยนะครับผม ส่วนผสมที่ผมจะใส่ก็จะมีเป็นพริกป่นข้าวคั่วนะครับ เกลือผงปรุงรสนะครับผมน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยมะนาวสักเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆชิมค่อยๆปรุงให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยมะนาวนะครับ คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะครับ จากนั้นเราก็ จะปิดท้ายด้วยตัวต้นหอมผักชี หอมแดงสะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับนำมาซอยๆแล้วก็ใส่ลงไปเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูต้มขม